ความสนุกและความมันครับท่านผู้ชมครับกับเจ็ดคู่มวยที่อัดแน่นเต็มๆครับซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างไทยและก็นักชกต่างชาติครับไม่ว่าจะเป็นลาวอิตาลีฝรั่งเศสไอร์แลนด์จีนสเปน ต้องบอกว่านี่คือรายการมวยไทยสามยกครับแบบเต็มรูปแบบจัดหนักจัดเต็มให้ท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะคู่เอกนำรายการในค่ำคืนนี้ครับจะเป็นการเจอกันระหว่างนักชกไทยกับนักชกจากสเปนขุนพลน้อยเจ๊ปูบางกะปิครับคนไม่ยอมคนเวอร์ชั่นสองครับ
โอ้โห อืมฮึ
น้องชายของเสกสรรอขวัญเมืองครับจะเจอกับวันมาริโอฮวนมาตินครับนักชกจากค่ายมวยแก้วสำลิด
ต้องบอกว่านี่คือคู่มวยในฝันที่แฟนๆมวยต้องการชมมากที่สุดในเวลานี้เลยนะครับ
ด้วยฟอร์มการชกด้วยสถิติการชกนะครับทำให้ทั้งคู่ต้องมาเจอกันในวันนี้และคู่รองของรายการครับ
โอ้แล้วคู่นี้ย้ำกับแฟนๆมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขุนพลน้อยกับวันมาริโอต่อยที่นี่นี่ ชั่วระยะเวลาหลังเนี่ยวันมาริโอเขียนคำว่าแพ้ไม่เป็นและขุนพลน้อยก็ไม่เคยแพ้ใคร
มาเพิ่งจะมาพลาดท่าเล็กน้อยเท่านั้นเองครับเอาละครับคู่รองของรายการครับวันชนะค่ายแสนสุขยิมครับวันนี้เขาจะมาเจอกับหลิวชุนลิ่วครับนักชกจากจีนและคู่มวยเปิดหัวของรายการเพชรอานนท์เยวลิขิตยิมครับกับสิงโตทองสกุลวงศ์จากลาวรู้จักกับสิงโตทองก่อนครับสิงโตทองครับปัจจุบันวัยยี่สิบแปดปีครับสูง
อืม อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรสามฟอร์มหลังชนะรวดครับจากค่ายมวยขวัญใจสี่โคตรครับปทุมธานีโดยคุณสุภตากุลวงศ์ต้องบอกว่านี่ครับฟอร์มล่าสุดโดยการชนะน็อกเพชรชนะคะแนนเพชรฆาตชอชนาทิพย์ ฟันแตกถึงห้าแผลรวมกันแล้วยี่สิบห้าเข็มครับ
อืม
วันนี้เกลือจิ้มเกลือครับพี่อ้นครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ของเขาเป็นพานศอกร้อยเข็มเหมือนกัน
โอ้โห โอ้โหนี่
เพชรอานนท์เยวลิขิตยิมนายอานนท์ละลีจากอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูวัยยี่สิบสองปีสูงสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรล่าสุดใช้ศอกเนี่ยฟันทางด้านต้อมน้อยสิทธิ์สุทินนอกเพียงยกแรกเท่านั้นครับ
อืมเป็นนักมวยที่ใช้ศอกได้ดีเหลือเกินครับ อ่า คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้ กับทางฝั่งของสิงโตทองสกุลวงศ์นั้น ต้องบอกว่าเป็นทีมงาน ของสกุลวงศ์นะครับ
ดัน
ในขณะที่ทางฝั่งของเพชรอานนท์นี้เป็นลูกชายของคุณประจวบเยาวลิขิตนะครับก็คือคุณเยลเยาวลิขิตครับ
ฝั่งทีมงานสกุลวงศ์นี้ขนมาเพียบครับไม่ว่าจะเป็นแม่เลี้ยงเย็นตาครับแล้วก็คุณสุภัตรากุลวงศ์
อืม
สองพี่น้องครับของค่ายมวยขวัญใจสีโคตรแล้วก็สกุลวงศ์ครับ นักชกจากสปป.ลาวส่วนใหญ่มาจากที่นี่เลยครับ
อืมนี่ค่ายมวยสกุลวงศ์กับค่ายมวยขวัญใจศรีโคตรนั้นเป็นค่ายมวยเดียวกันนะครับ
เอาครับ
ตั้งอยู่ที่ปทุมธานีครับ
ท่านผู้ชมครับลุ้นกันครับวันนี้ใครครับศอกใครจะดีกว่ากันครับ
อืมแต่ถ้าเป็นเข่านี่แน่นอนครับว่าสิงโตทองแน่นอนโอ้ย โอ้โหเตะซ้ายต่อยซ้ายครับแม่แต่ยังยิ้มได้ครับสิงโตทอง
แม่วูบไปชั่วขณะเท่านั้นครับ
โอ้โห นี่ครับมาแล้วครับศอก
พยายามจะขยับเบียดเข้าไปครับ สิงห์ทองกำปั้นดักด้วยแม่ฮุกซ้ายโอ้ย
อืม โอ้ย
แม่เปิดฉากมาดูแบบนี้เอาเลยครับดูวงในบ้างครับ ของถนัดครับของทางด้านสิงโตทอง
โอ้โห สิงโตทองเบียดเข้ามาอ่าพยายามจะใช้เหลี่ยมเลยครับเพชรอานนท์ดึงแล้วคืนด้วยศอก
โอ้โหดูครับจังหวะสายตาดึงครับสิงโตทองพยายามจะคล้องในกดและตี
เอาละครับวงนอกนั้นเป็นของคุณวงในนั้นเป็นของผมแล้วครับสิงโตทองบอก
โอ้โหดูครับจังหวะตบด้วยฮุกขวาครับว่าดูครับ หลุดหลวมไม่ได้ครับ
ได้ลอยกว่านะครับสิงโตทองแต่ดูครับโอ้ได้เลือดแล้วครับอ่าตบด้วยหมัดฮุกขวา เลือกแล้วครับเพชรอานนท์
เอาเลยครับพยายามจะฟันเอาสิงโตทองสวนด้วยหมัดขวาทำเอาไว้ดูครับแม่ฮุกขวามาก่อนและซ้ายก็เป็นศอกตามเข้ามา วงในคล้องและตี
โอ้โหได้เลือดหรือเปล่าครับ สิงโตทอง
ขยับเบียดต่อครับโอ้โห กำปั้นขวาตรงครับ นี่ครับจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ค่อนข้างที่จะเก๋าพอตัวเลยครับแล้วดูครับนี่ครับคืนไปแข้งขวาครับสิงโตทอง เดินเข้ามาไม่มีระบบป้องกันตัวนี่ดูครับเจอจูบหมัดอีกแล้วครับ
หลวมไม่ได้ครับเพชรอานนท์นั้นแกสายตาดีเหลือเกินครับ โอ้โหนี่ครับพยายามจะปักศอกซ้าย อือหือโอ้โห ท้าดวลชวนแรกเลยครับสิงโตทองบอกมามาเลยโอ้
ดูครับดักด้วยฮุกขวาครับสิงโตทองขยับมาเจอซ้ายแม่ศอกต่อศอก
พยายามจะปักศอกซ้ายสวนเหมือนกันครับสิงโตทอง
อ้าวดูครับวงใน
โอ้ย
ดูตัวเคาะนี่ครับศอกซ้ายมาเหมือนกัน คุณมีผมก็มีครับ พยายามพยายามจะเลือกครับ แข้งขวาสาดนำเขานี่ครับโอ้ยโดนแล้วครับ
โอ้ย อือหือ สิงโตทองขยับวางแข้งขวาโอ้ยขยับมาเจอหมัดสวน ดึงนิดนึงคืนด้วยหมัดแม่เพชรอานนท์นั้นสายตาแกดีเหลือเกินครับ
จังหวะดึงจังหวะโยกครับฟันด้วยศอกซ้าย แล้วจิ้มลำตัวเพชรอานนท์นี่ครับทางด้านสิงโตทองพยายามจะบวก วงในกดแขน ไล่แขนพยายามสู้ครับ
อือหือ
ขยับมาหัวด้วยแข้งขวาโอ้ยสองดอกซ้อนๆครับเอาเลยครับ
โอ้ยเอาละครับอยู่ที่ท่าทรหดแล้วว่าใครจะทนใครจะดีกว่ากันการยืนระยะ นักชกจากสปป.ลาวพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับหัวจิตหัวใจนั้นเกินร้อย
หมดยกที่หนึ่งครับ โอ้ท่านผู้ชมครับผ่านไปแล้วหนึ่งยกครับสามนาทีที่ผ่านมา มีเหตุการณ์มากมายครับท่านผู้ชมโอ้นี่เพียงแค่คู่เปิดหัวของรายการเท่านั้นครับ เพียงไม่กี่วินาทีของยกแรกครับเดี๋ยวมีภาพช้าให้ชมกันครับ ดูครับทักทายนี่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับตามเข้าไปหงายท้องผึ่งแต่ลุกกระเด้งขึ้นมาครับทันควันเหมือนกันครับสิงโตทอง
โอ้โหหัวจิตหัวใจของแกดูครับ เพชรอานนท์นั้นเลือกเลยครับ จังหวะปักศอกซ้ายแล้วดูครับแม่โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนแต่หัวใจนั้นเกินร้อยจริงๆครับนักชกจากสปป.ลาวคนนี้
โอ้ต้องบอกว่านี่คือการเตรียมตัวมาดีครับ โดนแล้วเด้งขึ้นมาแบบนี้และที่สำคัญในช่วงปลายยกวงในเขาทำได้ครับ
โอ้ยตีแล้วครับวงนอกวงนอกเป็นของเพชรอานนท์แต่วงในนี่ครับ
โอ้โห ไม่ใช่งานง่ายของทั้งคู่ครับสิงห์โตทองขยับ ระบบต้องป้องกันตัวต้องดีครับโอ้ศอกขวา
โอ้ย มาแล้วครับ แข้งขวาของ สิงโตทองแล้วล็อกในตี
แทงซ้ายครับเพชรอานนท์จังหวะฟันด้วยขวาสิงห์โตโอ้โห
โอ้ยโดนนะครับไม่ใช่ไปโดนดูครับเลือดเลือดกระฉูดออกมาหรือเปล่า
โดนนะครับ
โอ้ยแตกเลยครับแม่
โอ้ย
มาแล้วบ้าเลือดแล้วครับบ้าเลือดแล้วครับสิงโตทอง
ขุนศอก
เจอศอกมา
ขุนศอกร้อยเข็มครับมาแล้วครับ
โอ้ย ขยับเข้ามามาเลือดเลอะเลอะเวทีแล้วครับ
โอ้โหตายตั้งแต่คู่แรกครับแข้งซ้ายเจอขวาแล้วตามด้วยกำปั้นสิงห์ทองของนายกดแม่แล้วฟันด้วยศอกครับ
อือหือ เลือดนั้นชโลมเวทีเลยครับสิงโตทองไม่สนครับเบียดเข้ามาเดินหน้าชน คนละทีครับแม่ เอาละครับท้าดวลชวนแรกเลยครับ
โอ้
มาครับ อือแข้งขวาขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวา โอ้ยเพชรอานนท์พยายามจะสวนด้วยศอก
โอ้หัวจิตหัวใจต้องยอมรับนับถือเลยครับท่านผู้ชมครับ
อือหือ
โอ้โหเลือดครับฉโลมกายครับ หุกซ้ายหลุดเจอศอกแม่ศอกซ้ายอีกแล้วครับแล้วตี
โอ้โหดูครับวงในเสียบเลยครับแม่ไม่สนแล้วครับ
โอ้โห เชิงไม่สนครับชนลูกเดียว
อือหือ
โอ้กรรมการต้องเบรกเกมแม่พึ่งแพทย์สนามแป๊บหนึ่งครับ
โอ้โห
อ่าแล้วนี่ครับกระซิบบอกแพ้สนามว่าชกได้ครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวดูบาดแผลก่อนครับ เลือดหยุดอ้าวแล้วครับลุยต่อครับ
โอ้โห อ่าแล้วดูครับแกหัวใจแกเกินร้อยจริงๆพุ่งเข้าใส่เลยครับมาโอ้ยเพชรอานนท์พยายามจะใช้ศอกเจอศอกสวน คนละดอกคนละทีเลยครับ
พยายามจะปักหลักครับดักจังหวะสองครับทางด้านเพชรอานนท์
อือหือ
โอ้โหเลือดยังไหลอยู่ครับไม่หยุดครับตีเอาละครับจับในได้พื้นที่ทำการหรือเปล่าครับกดแขนแทงซ้าย โอ้โหดูครับ เพชรอานนท์ค้ำไว้กดแขนรวบลงมาแทงซ้ายแล้วฟันด้วยศอกซ้ายตามด้วยขวาครับ
โอ้โห อือหือสิงโตทองพยายามจะสวนด้วยศอกเหมือนกันครับพยายามเข้ามาเพชรอานนท์พยายามเล่นงานบริเวณลำตัว อือหือ
โอ้ดึงแล้วดูครับ โอ้โห
โอ้ยเสียบเอาละครับ ระยะทำการของสิงโตทอง วงใน ล็อกในติดตี
มาเข้าหลุดเข้าหลวมก็เจอครับ แต่วงในครับดูครับ พุ่งตรงแทงข้วา
โอ ย หนีหนีออกไม่ออกหนีออกไม่ออกโอ
โอ้โห้
ยหนีออกไม่ออกโอ้ยเจอศอกของสิงโตทองเข้าไป
วูบเลยครับแม่เกลือจิ้มเกลือครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหเจอนับเลยครับแม่ แล้วดูครับสิงโตทองพยายามจะเบียดเลยครับโอ้ย
โอ้โห
เรียบร้อยหรือเปล่าครับแม่
สับไปตรงๆปักไปตรงๆแบบนี้เลยครับ เอาคืนได้ทบต้นทบดอกจริงๆครับ โอ้โห โอ้โหวันนี้ชัยชนะเส้นด้วยเลือดจริงๆครับสิงโตทองสอกุลวงศ์จากลาว ดุเด็ดเผ็ดมัน มาจัดเต็มตั้งแต่คู่แรกเลยครับ
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ
หัวจิตหัวใจ
ใครจะไปเชื่อครับต้นยกแรกหล่นเด้งขึ้นมาเจอศอกอีกแตก
อือหือ เลือดอาบ
โอ้แล้วสุดท้ายครับนี่ครับ เดี๋ยวดูครับนี่ครับโอ้ศอกขวาครับ
อือหือ
ปักเข้าไปตรงๆนี่แหละครับแหวกกาด
โอ้โห
โอ้โหดูครับโอ้โห วูบเลยครับ
อือหือ
แม่ มันไปโดนจุดครับ
โอ้โห
นี่ครับ โอ้โหสุดเลยครับ โอ้โหปิดฉากครับอะไรครับท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆครับ โอ้โห นับถือและขอปรบมือให้ครับแล้วนะครับไปลุ้นรางวัลกันบนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับคู่นี้สุดยอดจริงเอ้าขอเสียงเชียร์นักชกทั้งคู่เลยครับ โอ้มันสุดๆมันขนาดนี้ไปลุ้นครับว่ารางวัลโบนัสหรือซุปเปอร์โบนัสจะออกหรือไม่ครับ Ladies and gentlemen, it's time for bonus round.
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Super bonuses for blue and red corner ปุ๋ยโฟร์แมน
ซุปเปอร์โบนัสทั้งคู่คนละ หนึ่งหมื่น บาทครับและตอนนี้ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ and the winner by way of knockout blue corner สิงโตทองสอกุลวงศ์